เหตุการณ์ต่อจากตอนที่แล้ว อเล็กเซียที่ยืนอยู่ตรงหน้าอาจารย์ซีนอน ได้ถามกับเขาว่า ที่นี่คือสถานที่ของเขาอย่างนั้นเหรอ หมายความว่าคนร้ายที่ลักพาตัวเธอก็คือเขาสินะ อาจารย์ซีนอนตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่า ถูกอย่างที่เธอเดานั่นแหละ จำเป็นต้องมีเธอเป็นวัตถุดิบสำหรับการวิจัย อเล็กเซียจ้องเขม็งไปที่อาจารย์ซีนอน แล้วพูดว่า ไม่รู้หรอกนะว่าวิจัยอะไรกัน แต่เสียใจด้วย ผู้ชายที่เขาออกทุนวิจัยให้นั้น ถูกสัตว์ประหลาดขยี้จนเละคามือไปแล้ว ทันทีที่อเล็กเซียพูดจบ เลือดก็ไหลออกจากบาดแผลที่ต้นขาของเธอ ด้วยการโจมตีที่รวดเร็วของอาจารย์ซีนอน แล้วอาจารย์ซีนอนก็พูดว่า ช่างมันสิ ขอแค่เลือดของเธอยังอยู่ดีก็พอ อเล็กเซียจ้องไปยังอาจารย์ซีนอนด้วยความเจ็บใจ และบอกว่า แต่ละคนพูดถึงเรื่องเลือดกันอยู่ได้ วิจัยเรื่องผีดูดเลือดกันอยู่หรือไง อาจารย์ซีนอนจึงตอบกับเธอไปว่า เธอนั้นไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้ามีเธอกับผลการวิจัย เขาก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นอัศวินโต๊ะกลมลำดับที่สิบสอง แล้วก็จะได้บอกลาตำแหน่ง ครูฝึกสอนดาบไร้สาระนั่นสักที อัศวินทั้งสิบสอง ผู้สนับสนุนค้ำจุนลัทธิ อัศวินโต๊ะกลม ผู้มีฉายานี้จะได้รับทั้งตำแหน่ง ชื่อเสียง และความมั่งคั่ง ตามที่ต้องการ ถ้าได้เลือดของอเล็กเซีย เงื่อนไขนั้นก็จะครบสมบูรณ์ อาจารย์ซีนอนก็พูดต่อว่า ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากได้เลือดของเจ้าหญิงไอริสมากกว่า อเล็กเซียที่ฟังเช่นนั้น ก็โมโหขึ้นมา เพราะเธอเกลียดการถูกเปรียบเทียบกับพี่สาว อเล็กเซียจึงฟาดดาบไปที่อาจารย์ซีนอน แต่เขาก็สามารถรับดาบของเธอได้แบบสบายๆ แล้วพูดว่า น่ากลัวน่ากลัว ที่ผ่านมาแกล้งทำตัวเป็นเด็กดีหรอกเหรอเนี่ย อเล็กเซียก็ฟาดดาบต่อไปแบบไม่ยั้ง ระหว่างที่รับดาบของอเล็กเซีย อาจารย์ซีนอนได้กล่าวชมเธอว่า เคลื่อนไหวได้ดี สมกับที่เขาช่วยฝึกวิชาให้ และบอกต่ออีกว่า ดาบถูกๆแบบนั้น เอาชนะเขาไม่ได้หรอก อเล็กเซียจึงทิ้งระยะห่าง แล้วบอกว่า ยอดฝีมือนั้น เขาไม่เลือกดาบกันหรอกนะ อาจารย์ซีนอนจึงตอบกลับว่า ถ้าเป็นยอดฝีมือก็จริงอยู่ แต่เธอน่ะ เป็นแค่คนธรรมดา อเล็กเซียที่ฟังแบบนั้นก็ชะงักไป และคิดว่า เธอนั้นรู้อยู่แล้ว ต่อให้สู้กันตามปกติ ก็คงเอาชนะอัจฉริยะไม่ได้ แต่เธอก็ไม่ได้กวัดแกว่งดาบอย่างมั่วซั่วเหมือนกัน เธอเฝ้ามองดาบของพี่สาวอย่างใกล้ชิด พยายามชดเชยสิ่งที่ตัวเองยังขาด โดยตั้งพี่สาวเป็นเป้าหมาย เพราะฉะนั้นตัวเธอในตอนนี้ ก็ต่อสู้อย่างพี่สาวได้เหมือนกัน แล้วอเล็กเซียก็ตวัดดาบออกไปจนทำให้อาจารย์ซีนอน ได้รับบาดแผลที่แก้ม อาจารย์ซีนอน พูดด้วยความตกใจว่า เชิงดาบเมื่อกี้มันท่าของเจ้าหญิงไอริสอเล็กเซียก็ตะโกนกลับไปว่า ไปนึกเสียใจที่บังอาจดูถูกเธอที่แท่นประหารก็แล้วกัน อาจารย์ซีนอนเช็ดเลือดที่ไหลออกจากแก้มและบอกว่า น่าสนุกถ้างั้นเขาเองก็ต้องเอาจริงหน่อยแล้ว ที่ผ่านมา ก็แค่เล่นๆเท่านั้น เพลงดาบที่จะแสดงให้เห็นต่อไปนี้ คือดาบที่แท้จริงของเขา ดาบของว่าที่อัศวินโต๊ะกลมยังไงล่ะ พูดจบ พลังเวทก็ไหลปกคลุมใบดาบ จากนั้นก็ฟาดฟันไปที่อเล็กเซีย การโจมตีที่รุนแรงจนทำให้พื้นรอบๆนั้นทรุดและแตกกระจาย แล้วดาบของอเล็กเซีย ก็หักเป็นเสียง จากการรับดาบที่รุนแรงของอาจารย์ซีนอน อเล็กเซีย ได้แต่นั่งทรุดลงกับพื้นโดยอาการที่หวาดกลัว และน้ำตาก็ไหลอาบแก้มของเธอ แล้วอาจารย์ซีนอน ก็บอกกับเธอว่า เธอนั้นเป็นเหมือนพี่สาวไม่ได้หรอก คนธรรมดา พยายามสักแค่ไหน ก็เป็นได้แค่ลิงที่เลียนแบบคน และบอกให้เธอนั้น ยอมมาด้วยกันแต่โดยดี ขณะเดียวกัน ก็มีเสียงเดินตึกๆมาจากด้านหลัง อาจารย์ซีนอนก็หันไปถามว่า ใครกัน เข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ และคนที่ปรากฏตัวออกมา ก็คือชายในเสื้อโค้ทสีดำ สวมหน้ากากครึ่งหน้า แล้วเขาก็กล่าวขึ้นว่า นามของข้าคือชาโด ผู้เร้นกายในเงา และตามล่าเงา อาจารย์ซีนอนจึงชี้ดาบไปที่ชาโดแล้วพูดว่า แกเองสินะ หมาจรจัดที่ตามกัดลัทธิในช่วงนี้ ดูเหมือนจะกำลังได้ใจ เพราะทำลายฐานที่มั่นขนาดเล็กไปได้ตั้งหลายแห่ง คนที่ยืนอยู่ที่นี่ คือซีนอนกริฟฟี ว่าที่อัศวินโต๊ะกลมลำดับที่สิบสอง แล้วยังบอกอีกว่า ชีวิตของแก ขอเอามาเป็นผลงานสู่การเป็นอัศวินโต๊ะกลมเลยแล้วกัน เมื่อพูดจบ เขาก็โจมตีใส่ชาโดในทันที ความเร็วของการโจมตีนั้น ทำให้อเล็กเซียที่เห็นนั้นถึงกับอึ้ง อาจารย์ซีนอนแสยะยิ้มออกมา และเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นชาโดมาโผล่อยู่ด้านหลังของเขาในพริบตา แล้วชาโดก็กล่าวขึ้นว่า กำลังหลักของลัทธิอยู่ไหนล่ะ อาจารย์ซีนอนก็หันไปโจมตีใส่ชาโดต่อไปเรื่อยๆ แต่ชาโดก็ปัดป้องดาบของเขาได้แบบสบายๆ แล้วก็พูดขึ้นว่า ดาบของว่าที่อัศวินโต๊ะกลม นั้นช่างทื่อเสียจริง อาจารย์ซีนอนก็ตะโกนว่าอย่ามาดูถูกกัน แล้วเขาก็ฟาดฟันดาบใส่ชาโดอย่างต่อเนื่อง แต่ชาโดก็รับดาบและปัดป้องอย่างชิวๆ อเล็กเซียที่ได้เห็นการต่อสู้ของชาโดจึงได้พึมพำออกมาและคิดว่า ดาบนี้เหมือนกันเลย เหมือนกับรูปแบบดาบอันสมบูรณ์ที่เธอเคยตั้งเป้าไว้สมัยเด็ก ก่อนจะถูกเปรียบเทียบกับพี่สาวจนเขวออกนอกเส้นทาง ดาบในอุดมคติที่เธอเคยวาดภาพไว้ ดาบนั้นไม่ได้เกิดมาจากพรสวรรค์ พลังหรือความเร็ว แต่เป็นดาบของคนธรรมดาที่ไปถึงได้ด้วยการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอชอบเชิงดาบนั้น ดาบที่เปี่ยมด้วยความทุ่มเท ดาบของคนที่สั่งสมความพยายามซ้ำๆอย่างตรงไปตรงมา พี่สาวที่บอกว่าชอบดาบของเธอ ก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับเธอในตอนนี้หรือเปล่านะ ระหว่างที่อเล็กเซียกำลังจมกับความคิดนั้น อาจารย์ซีนอนก็ถูกชาโดซัดจนกระเด็น อาจารย์ซีนอนค่อยๆลุกขึ้น และถามด้วยความโมโหว่า แกเป็นใครกันแน่ ทั้งที่แข็งแกร่งขนาดนั้น ทำไมถึงต้องปกปิดตัวตนด้วย ชาโดชี้ดาบไปที่เขาแล้วบอกว่า พวกเราคือชาโดการ์เดน ผู้เร้นกายในเงา และตามล่าเงา พวกเราดำรงอยู่เพื่อการนั้น อาจารย์ซีนอนบอกว่าคิดจะเป็นปริปักษ์กับลัทธิจริงๆอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นเขาก็จะช่วยสนองให้เอง และเขาก็ได้หยิบบางอย่างออกมา มันเป็นยาเม็ดสีแดงที่สามารถเพิ่มพลังให้กับคนที่กิน พลังแห่งการบรรลุนี้ ถ้าคนทั่วไปใช้ ก็จะพ่ายแพ้ต่อพลังจนพินาศเสียเอง การใช้พลังอันร้ายกาจนี้ได้อย่างอิสระ คือคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นอัศวินโต๊ะกลม ผู้บรรลุลำดับที่สาม หลังจากที่เขากินยานั้นเข้าไป ทำให้พลังเวทเพิ่มขึ้น จนบรรยากาศรอบๆนั้นสั่นสะเทือน จากใบหน้าที่หล่อเหลาก็อัปลักษณ์ขึ้น อาจารย์ซีนอนบอกให้ชาโดนั้นเข้ามาเลย เขาจะแสดงพลังอันแข็งแกร่งให้ดูเป็นขวัญตาเอง ชาโดมองดูเขาอย่างนิ่งสงบ แล้วพูดว่า ช่างอัปลักษณ์เสียจริง มีดีแค่นั้น อย่าบังอาจอ้างตนว่าแข็งแกร่งหน่อยเลย เพราะนั่นคือการดูถูกความแข็งแกร่งระดับสูงสุด แล้วชาโดก็พูดต่ออีกว่า พลังที่ยืมมาไม่มีทางไปถึงความแข็งแกร่งขั้นสูงสุดได้ จากนั้นชาโดก็ยกดาบขึ้นเหนือหัว แล้วพลังเวทน้ำเงินแก้มม่วงก็ล่องลอยทั่วบริเวณ และมารวมกันที่ดาบ อาจารย์ซีนอนที่เห็นก็สงสัยในรูปร่างของพลังเวทนี้ ชาโดได้ตั้งท่าและบอกว่า จงมองดูความแข็งแกร่งที่แท้จริง ให้ประจักษ์แก่ตาเสีย จากนั้นก็โจมตีออกไป ศาสตร์ลับ I am Atomic ข้าคือปรมาณู การโจมตีที่รุนแรงจนพื้นที่โดยรอบระเบิดขึ้นเป็นวงกว้าง ลำแสงขนาดใหญ่พุ่งขึ้นฟ้าพร้อมแรงระเบิดจนสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ ครั้งหนึ่งเคยมีชายผู้คิดท้าทายอาวุธนิวเคลียร์ เขาฝึกฝนร่างกาย ฝึกฝนจิต ฝึกฝนวิชา แม้กระนั้นอาวุธนิวเคลียร์ก็ยังอยู่สูงเกินเอื้อม ต้องทำอย่างไรจึงจะไม่สลายไปเพราะอาวุธนิวเคลียร์ ชายหนุ่มไม่อาจตัดใจ จึงฝึกฝนอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งค้นพบคำตอบหนึ่ง แค่กลายเป็นอาวุธนิวเคลียร์เสียเองก็สิ้นเรื่อง สุดยอดศาสตร์ลับที่มีอานุภาพรุนแรงเทียบเท่าอาวุธนิวเคลียร์อย่างแท้จริง อเล็กเซียที่เห็นดังนั้นได้แต่นั่งอึ้งท่ามกลางพื้นที่ที่ถูกเป่าหายจนราบเป็นหน้ากลอง ระหว่างที่นั่งอึ้งอยู่นั้นก็มีเสียงเรียกชื่อของเธอดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อหันกลับไปก็เห็นเจ้าหญิงไอริสกำลังวิ่งมาแล้วเข้ามากอดเธอด้วยความเป็นห่วง แล้วถามกับเธอว่าไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม อเล็กเซียจึงบอกว่าไม่เป็นไร แล้วกล่าวขอบคุณพี่สาวของเธอ แล้วภาพเหตุการณ์ก็ตัดมาณสถานที่หนึ่งในโรงเรียน อเล็กเซียกับซิดกำลังยืนพูดคุยกัน อเล็กเซียบอกกับซิดว่าเขานั้นพ้นข้อกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายลักพาตัวแล้ว ซิดจึงตอบกลับไปว่าขอบใจ แต่สายตาเหยียดหยามนั้นไม่ต้องก็ได้ และอเล็กเซียก็พูดขึ้นว่าเป็นคดีที่มีปริศนาเยอะพอดู แต่ฉากหน้าก็ถือว่าคลี่คลายแล้ว พี่สาวของเธอจะจัดตั้งหน่วยสืบสวนเฉพาะกิจขึ้นมา และเธอเองก็กะว่าจะให้ความร่วมมือด้วย แล้วเธอก็มีเรื่องที่อยากขอบคุณซิด ว่าก่อนหน้านี้ที่ซิดบอกว่าชอบดาบของเธอ ถึงจะช้าไปหน่อยแต่ขอบคุณมากนะ ในที่สุดเธอก็ชอบดาบของตัวเองได้แล้ว ถึงจะไม่ใช่เพราะซิดก็เถอะ อีกเรื่องคือ อาจารย์ซีนอนซึ่งเป็นคนร้ายก็ตายไปแล้ว การลักพาตัวเจ้าหญิงมีโทษร้ายแรง ถือว่าสะสมแล้ว ซิดที่ยืนฟังอยู่ก็คิดในใจว่า ไม่นึกว่าอาจารย์ซีนอนจะบ้าจี้เล่นตามบทของเขาด้วย อเล็กเซียได้บอกว่า พวกเขาไม่จำเป็นต้องแกล้งเป็นแฟนกันอีกแล้ว แต่เธอคิดว่าจะลองอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปอีกสักนิดก็ไม่เลว แล้วซิดก็บอกว่าขอปฏิเสธ พร้อมกับชูนิ้วกลางให้แก่อเล็กเซีย แล้วบอกต่อว่า เห็นอย่างนี้แต่เขาก็เป็นคนงานยุ่งนะเออ ถ้าต้องโดนเจ้าหญิงสันดานเสีย อย่างเธอปั่นหัวเล่นไปมากกว่านี้ ขอไปเอาหัวโขกเต้าหู้ตายยังจะดีกว่า เมื่อได้ยินซิดพูดแบบนั้น อเล็กเซียจึงชักดาบ แล้วบอกว่า งั้นก็ตายไปซะตอนนี้เลยแล้วกัน พร้อมกับใช้ดาบฟันไปที่ซิดจนเลือดกระฉูด กองเลือดปริมาณมาก ซึ่งถูกค้นพบบนด่านฟ้าในภายหลัง ถูกเล่าขานต่อไปอีกนาน ในฐานะหนึ่งในเจ็ดเรื่องลี้ลับของโรงเรียน อันมีชื่อว่า คดีฆาตกรรมไร้ศพ แล้วก็จบตอนที่หก ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงา หากผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ